วนทุเรียนของข้าเองนี่ เห็นไหม ลูกมันโตเต็มต้นเลยนี่ <laughs> นี่ไม่ได้บังเอิญเด้ ใช้เฟรช น้ำตาลทางด่วนตัวนี้นี่แหละ ของดีจริงๆ พี่น้อง ใช้แล้วทุเรียนมันเขียว มันงาม ใบไม่เหลือง ลูกไม่ร่วง เนื้อแน่นหวานมันหอม แถมขายได้ราคาดีโพดๆ ก่อนใช้เฟรช นั่งเครียดทุกวัน ลูกเล็ก ลูกหล่น ใบเหี่ยว บัดนี้ <laughs> สบายเลยพี่ เดินเข้าสวนยิ้มทุกวัน ลูกมันแน่นต้น หนักแทบขาดเลย เงินได้ก็เยอะ ซื้อสร้อยทองเส้นโตๆ ใส่โชว์เลยนี่ <laughs> เดินตลาดคนมองกันพรึบ <laughs> เฟรชนี่มันช่วยบำรุงต้น บำรุงใบ ใส่แล้วมันเร่งน้ำตาลในผล ทุเรียนมันเลยอร่อยหวานมันทุกลูกเลยนี่ เห็นไหม ชี้ไปที่ผลทุเรียน ลูกเท่าหัว <laughs> ใช้เฟรชนี่แหละ ไม่ต้องคิดมาก ฉีดพ่นง่าย ใช้ได้กับทุกช่วงเลย ฟื้นต้นก็ได้ เร่งลูกก็ได้ ใช้แล้วพี่น้องจะหัวเราะแบบข้าเลยนี่ <laughs> จำชื่อไว้เลย เฟรช น้ำตาลทางด่วน ยาของดีจาก SOMSAKPANIT ซื้อไปใช้เหอะพี่ เดี๋ยวได้ทองเส้นโตๆ เหมือนข้านี่ <laughs>